สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออหลักปรัชญามอดไทยนายจากหนังสือของคุณครูธรรม วงษ์แสงทองกันนะคะ จากที่ดูเนื้อหาคร่าวๆเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการประหยัดนะ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น เกี่ยวกับการมองเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะสื่อคือมอดไทนายหรือมอดไตนายเนี่ยมันคือการไม่ปล่อยให้สิ่งใดหรือใคร ต้องสูญเสียคุณค่าไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเออมันเป็นการขยายมุมมองเราให้เห็นคุณค่าในทุกมิติเลย ตั้งแต่สิ่งของทรัพยากรที่เราใช้ ไปจนถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ อย่างเช่นเวลา ความรู้สึก หรือแม้แต่ประสบการณ์ที่เราอาจจะเคยมองว่ามันไม่ดีเท่าไหร่
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองสำรวจแนวคิดนี้จากหนังสือกันนะคะ ว่ามันจะเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง แล้วก็จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นได้จริงหรือเปล่า
ได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงคำว่ามดไตนายหรือวัดไทนายเนี่ย คนส่วนใหญ่รวมถึงตัวดิฉันเอง ก็อาจจะนึกถึงแค่ความเสียดายของเป็นหลักเลยนะคะ
ครับ อันนั้นก็เป็นความหมายตรงตัว แต่ว่ารากฐานความคิดมันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ มันมาจากวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นจริง ๆ ที่เขาให้ความเคารพต่อสิ่งต่างๆ รอบตัว แล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่ามากๆ อย่างที่เราเห็นชัดๆ ก็เรื่องการซ่อมแซมของใช้ การรีไซเคิลที่เขาทำกันจริงจังมากๆ หนังสือเล่มนี้ยังชี้ให้เห็นด้วยนะครับว่า แนวคิดเนี้ยถูกหยิบยกไปพูดในเวทีระดับโลกอย่างงาน World Expo ปี สองพันห้า ที่ ไอ จี ด้วย เพื่อเชื่อมโยงกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในภาพรวมเลย
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันกว้างกว่าที่เราเข้าใจกันเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเสียดายของแบบที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันรวมถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ด้วย อย่างที่เมื่อกี้คุณพูดถึงเรื่องเวลา อันนี้โดนใจเลยค่ะ เรามักจะบ่นกันบ่อยๆว่า โอ๊ยเสียดายเวลากับเรื่องบางเรื่อง อันนี้ก็เข้าข่ายมตตานายในมุมนี้เลยสิคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นนั้นเลย หนังสือเขาเน้นย้ำมากว่ามดตายในเนี่ยมันครอบคลุมถึงเวลา คือทุกนาทีมันมีค่าของมัน แล้วก็ความรู้สึกความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งประสบการณ์อย่างความล้มเหลว คุณครูธรรม วงษ์แสงทองท่านก็อธิบายผ่านคำกล่าวของญี่ปุ่นนะครับที่ว่า ชิปไพวะเซโกโนหะฮะ หรือแปลตรงๆก็คือ ความล้มเหลว เป็นมารดาแห่งความสำเร็จ คือเขามองว่าแม้แต่ความผิดพลาดเนี่ย มันก็มีคุณค่ามีบทเรียนให้เราเรียนรู้ ไม่ควรปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ หรือสูญเปล่าไป
โอ้โห พอเชื่อมโยงแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะว่า มดไตในมันแทรกซึมอยู่ในชีวิตเราได้ลึกซึ้งกว่าที่คิดจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การกระทำภายนอกแบบว่าประหยัดของอย่างเดียว แต่มันคือการปรับมุมมองข้างในใจเราให้เห็นคุณค่าในทุกขณะเลยเนาะ
ครับผม และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงหรือความสอดคล้องกับหลักการอื่น ๆ ด้วยนะครับ อย่างในทางพุทธศาสนาเนี่ยแนวคิดมตไนมันไปกันได้ดีเลยกับการมีสติหรือ mindfulness การรู้คุณค่าของสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เอ่อแม้กระทั่งทุกข์นะครับ ที่ตามหลักอริยสัจสี่เนี่ย มันคือสภาวะที่เราต้องเรียนรู้เพื่อจะก้าวข้ามไป แต่ในมุมมองนี้ ทุกข์ก็มีคุณค่าในแง่ของบทเรียนที่เราต้องไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่าไปเหมือนกัน รวมไปถึงเรื่องการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และก็เรื่องเมตตา การเห็นคุณค่า และปรารถนาดีต่อผู้อื่นด้วยครับ
การเชื่อมโยงกับพุทธศาสนานี่ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ ทำให้คิดตามเลยว่า เออ การเห็นคุณค่าแม้ในจิตที่เราอาจจะมองว่ามันบกพร่อง หรือในตัวคนอื่นที่ไม่เหมือนเราเนี่ย มันน่าจะมีรากฐานความคิดคล้ายๆ กับหลักการทางจิตวิทยาบางอย่างด้วยไหมคะ ในหนังสือได้พูดถึงมุมนี้ไว้บ้างหรือเปล่าเอ่ย
มีครับ มีการกล่าวถึงอยู่เหมือนกัน คือมันเชื่อมโยงกับการยอมรับตัวเองหรือ self acceptance การที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองแม้ว่าเราจะมีข้อบกพร่อง แล้วก็เรื่องการเคารพผู้อื่น การไม่ไปตัดสินใคร ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับคำคมญี่ปุ่นอีกอันหนึ่งครับ ทานินโอซนโจสุรุโกโตวะจิโกซนโจโนอิจิบุดา ที่แปลได้ประมาณว่าการเคารพผู้อื่นน่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคารพตัวเองนั่นแหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอมองภาพรวมแล้วก็รู้สึกว่ามันปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมากๆ อย่างการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ให้หมดจด ไม่ทิ้งอาหารลดขยะ เรื่องไม่ทิ้งอาหารนี่แอบเป็นความท้าทายส่วนตัวเหมือนกันค่ะ <laughs> โดยเฉพาะมื้อเย็นวันศุกร์ที่ชอบสั่งเยอะ แสดงว่ามดไตในนี้ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนวางแผนซื้อของเข้าบ้านเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ครับ หรือถ้ามองในมิติความสัมพันธ์กับผู้คน ก็คือเรื่องการเคารพความแตกต่าง ความคิดเห็นที่อาจจะไม่เหมือนเรา ไม่ด่วนตัดสิน การเห็นคุณค่าในมุมมองของคนอื่น หรืออย่างเรื่องประสบการณ์ก็คือ การเรียนรู้จากความผิดพลาด มองให้เห็นว่ามันคือบทเรียน ไม่ใช่ปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ
เรื่องเวลาก็เหมือนกันนะคะ การที่เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลาในแต่ละวัน ไม่จมอยู่กับอารมณ์ขุ่นมัวนานเกินไป หรือแม้แต่การฝึกสังเกตแล้วก็ขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวเรา เมโนไมโนชิสนาโคโตนิคานชาติสุรุอย่างที่หนังสือบอก การมีสติตอนทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะกินข้าว เดินหรือทำงาน มันก็ช่วยให้เราเห็นคุณค่าที่อาจจะซ่อนอยู่ หรือที่เรามองข้ามไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ ตามที่หนังสือนำเสนอ มันคือการฝึกฝนทัศนคติของเรา ให้เห็นคุณค่าในทุกสิ่งอย่างแท้จริง
งั้นสรุปได้ว่าโมไตในที่คุณครูธรรม วงษ์แสงทองนำเสนอผ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการประหยัดหรือว่าเสียดายของแบบผิวเผิน แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตที่เน้นการเคารพ แล้วก็การเห็นคุณค่าในทุกมิติเลย ทั้งในตัวเอง ในตัวผู้อื่น ในสิ่งของเวลา แล้วก็ทุกๆประสบการณ์ที่เราเจอ
ถูกต้องครับ เป็นแนวทางที่ผมคิดว่ามันช่วยสร้างความสมดุล สร้างความหมาย แล้วก็ความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วรอบๆตัวเรานี่เอง ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรเพิ่มเติมมากมายเลยครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้ลองนำกลับไปคิดต่อนิดหนึ่ง
ครับผม ลอง ลองสำรวจดูนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย วันนี้หรือช่วงเนี้ยมีสิ่งใด ใคร หรือว่าประสบการณ์ไหนที่เราอาจจะเผลอมองข้ามคุณค่าของมันไปบ้างหรือเปล่า ถ้าเราลองหยุดสักนิด แล้วมองสิ่งเหล่านั้นด้วยสายตาแบบมดตายใน ตามแนวคิดในหนังสือเล่มนี้ดู เราอาจจะค้นพบคุณค่า หรือบทเรียนดีๆ ที่มันซ่อนอยู่ จนทำให้เราประหลาดใจเลยก็ได้นะครับ